สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่เกาะทิพย์ของเรา โดยเกาะทิพย์ของเรานั้นมีสัตว์ต่างๆที่หลงเข้ามาอาศัยอยู่ที่นี่ได้แก่ ยีราฟ อัลปาก้า แพนด้าแดง สล็อต คาปิบาร่า และหมีขาว ซึ่งสัตว์เหล่านี้อาศัยอยู่รวมกันอย่างมีความสุข เราจะไปเริ่มดูสัตว์ตัวแรกกันเลย ยีราฟ ยีราฟนับเป็นสัตว์บกที่สูงที่สุด มีคอยาวมาก มีเขาทั้งในตัวผู้และตัวเมีย ไม่ผลัดเขา เขามีขนปกคลุมอยู่ หนังมีขนสั้นสีน้ำตาล มีลายขาวแปลกตา ปากและลิ้นยาว ใช้ริมฝีปากและลิ้นม้วนวนจับใบไม้ได้ มีเต้านมสี่เต้า อยู่รวมกันเป็นฝูง ซึ่งมีขนาดแตกต่างกันตามสภาพภูมิประเทศและอากาศ ฝูงของยีราฟจะเป็นไปในลักษณะที่แต่ละตัวอยู่ห่างกันน้อยกว่า หนึ่ง กิโลเมตร และเดินทางไปทิศทางเดียวกัน ฝูงจะเป็นแบบแยกเพศ โดยฝูงของเพศเมียเลี้ยงลูกๆ และฝูงของยีราฟหนุ่ม ส่วนยีราฟเพศผู้อายุมาก จะอยู่ตัวเดียวหรือมารวมฝูงกับเพศเมีย ขนาดฝูงมีตั้งแต่ หนึ่งถึงหกสิบหก ตัว ศัตรูสำคัญของยีราฟคือเสือดาวและสิงโต ซึ่งยีราฟป้องกันตัวโดยใช้หัวเหวี่ยงและใช้เท้าเตะ อาหารของยีราฟนั้นจะเป็นใบไม้ที่อยู่บนยอดไม้สูง
ตัวต่อไปจะเป็นสล็อตนะคะ สล็อตเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับตัวนิ่มและนางอาย มีถิ่นกำเนิดบริเวณทวีปอเมริกาเหนือ แต่ปัจจุบันพบมากในป่าฝนร้อนชื้นของอเมริกากลางและอเมริกาใต้ สล็อตมีขนาดตัวเท่ากับสุนัขขนาดกลาง โดยมีขนาดตัว ยี่สิบสาม นิ้ว หนักประมาณ สี่ กิโลกรัม ลำตัวปกคลุมด้วยขนสีเทาแกมน้ำตาลเข้ม หรือน้ำตาลอ่อน ภายในร่างกายมีมัดกล้ามเนื้อเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ด้วยเหตุนี้ในหน้าหนาวพวกมันจึงไม่สามารถทนต่อความหนาวได้มาก สล็อตมักจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่บนต้นไม้ จะลงมาก็ต่อเมื่อจะสืบพันธุ์ ส่วนกิจวัตรอื่นๆ เช่นการกิน การนอน ก็จะอยู่บนต้นไม้ค่ะ อาหารของสล็อตจะเป็นพวกใบไม้และผลไม้ต่างๆ ซึ่งทั้งยีราฟและสล็อตนะคะ จะสามารถหาอาหารจำพวกผลไม้ให้แก่สัตว์ตัวอื่นๆที่อยู่ในเกาะได้ค่ะ ตัวต่อไปจะเป็นแพนด้าแดงนะคะ แพนด้าแดงมีลำคอยาวนุ่มฟู ขนสีน้ำตาลแดง ส่วนบนทำจากขนสัตว์สีดำ ในส่วนที่ต่ำกว่าและใบหน้ามีรอยฉีกขาด และสีขาวป้ายคล้ายกับบรรดาของแรคคูน หากเจอศัตรูหรือมีภัยเนี่ย แพนด้าแดงนะคะจะยืนด้วยสองขาหลัง แล้วใช้ขาหน้าชูชี้ฟ้าให้สูงที่สุดเพื่อข่มขวัญศัตรู วิถีชีวิตออกหากินในช่วงเวลากลางคืน ส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนต้นไม้ อาหารของมันนะคะ ที่โปรดปรานที่สุดก็น่าจะเป็นยอดไม้ไผ่ แต่มันก็สามารถกินผลไม้และเนื้อสัตว์ได้เหมือนกันค่ะ
สัตว์ตัวต่อไปนะคะ เป็นสัตว์ที่มีขนนุ่มมาก แถมยังน่ารักมากอีกด้วย นั่นคืออัลปาก้า เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ในตระกูลเดียวกับอูฐ มีลักษณะคล้ายลามา แต่จะแตกต่างกันตรงที่ ลามาจะเลี้ยงไว้เพื่อใช้ขนของ ในขณะที่อัลปาก้าจะเลี้ยงไว้เพื่อใช้ผลประโยชน์จากขน โดยส่วนใหญ่จะนิยมนำขนไปทำเสื้อผ้าและเครื่องนุ่งห่มต่างๆ มีเสียงร้องหลายเสียง ซึ่งจะร้องในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไป เช่น มักร้องเสียงแหลมสูงเมื่อตกอยู่ในอันตราย และเป็นสัตว์ที่ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง มีความทรหดอดทนเป็นอย่างมาก อาหารส่วนมากจะเป็นหญ้าตามท้องนาค่ะ สัตว์สองชนิดนี้สามารถเตือนภัยจากอันตรายให้กับสัตว์ตัวอื่นได้ โดยอัลปาก้าจะส่งเสียงร้องดังแหลมออกมา ส่วนแพนด้าแดงก็จะส่งเสียงร้องเสียงแหลมออกมาเช่นกัน สัตว์ตัวต่อไปนะคะ เป็นคาบิบาร่า คาบิบาร่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และเป็นสัตว์สังคม มีการอยู่รวมกับคาบิบาร่าตัวอื่น เป็นการรวมกลุ่มของหลายๆครอบครัว มาอยู่รวมกัน โดยมีจำนวนสมาชิกรวมกันประมาณ สิบถึงยี่สิบ ตัว กินพืชผักผลไม้เป็นอาหาร ใช้เวลาส่วนใหญ่ในน้ำ จะขึ้นมาบนบกก็ต่อเมื่อหาอาหารแค่ตอนเช้าและตอนเย็นเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้แล้ว คาบิบาร่ายังชอบการว่ายน้ำ สามารถว่ายน้ำได้เก่ง ส่วนอาหารก็จะเป็นจำพวกผลไม้และหญ้าแห้งค่ะ
และก็มาถึงตัวสุดท้าย เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่แถบทวีปขั้วโลก นั่นก็คือหมีขั้วโลกหรือหมีขาวนั่นเอง ซึ่งหมีขั้วโลกเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม อยู่บนบกและกินเนื้อ อีกทั้งยังมีขนาดใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของเกาะ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือขน ซึ่งมีสีขาวครีมอมเหลืองอ่อน ซึ่งเป็นที่มาของชื่อหมีขาว ซึ่งขนสีครีมทำให้มันพรางตัวในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยหิมะและน้ำแข็งได้เป็นอย่างดี ลักษณะนิสัยของหมีขั้วโลกคือชอบอยู่ตามลำพัง พวกมันเป็นสัตว์ที่เดินทางได้ไกลมาก โดยบางครั้งอาจจะใช้วิธีการนั่งบนแผ่นหรือก้อนน้ำแข็งลอยตามน้ำไป หรือไม่ก็ว่ายน้ำหรือดำน้ำไป หมีขั้วโลกนั้นว่ายน้ำและดำน้ำเก่งมากๆ โดยใช้ขาหน้าพุ้ยไป ส่วนอาหารก็จะเป็นจำพวก ปลา แมวน้ำ หรือวอลรัส แต่เมื่อมาติดเกาะแห่งนี้ก็ทำได้แค่หาปลาทั่วไป ซึ่งคาปิบาร่านั้นว่ายน้ำเก่งเช่นเดียวกับหมีขาว ดังนั้นสองตัวนี้จึงสามารถหาอาหารที่อยู่ในน้ำได้ อีกทั้งคาปิบาร่ายังสามารถหาแหล่งน้ำให้กับสัตว์อื่นๆได้อีกด้วย เนื่องจากพวกมันชอบแช่น้ำเป็นอย่างมาก ส่วนหมีขาวก็สามารถที่จะให้ความอบอุ่นแก่สัตว์ในเกาะได้ โดยใช้ขนที่หนาและนุ่มของมัน โดยทั้งหมดนี้เป็นสัตว์ที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน แต่ก็สามารถดำรงชีวิตให้อยู่รอดในเกาะได้ เพราะทุกตัวต่างช่วยกันทำหน้าที่ตามที่ตนเองถนัด และอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข